ในลำดับนั้นวิบากวิปากมโนธาตุคือวิบากมโนธาตุนี่วิบากจิตนะคะ วิบากจิตอีกชนิดหนึ่ง นะคะ นี่จักขุวิญญาณก็เป็นวิบากเหมือนกัน ทีนี้วิบากจิตมโนธาตุอีก ทีแรกนะกิริยามโนธาตุนะ มโนธาตุนี่มีสองตอนเห็นไหมครั้งแรกทีเดียวน่ะเมื่อลมไปกระทบอ่ะภวังค์เกิดสองขณะดับไปแล้วกิริยามโนธาตุก็ยังอาวัชนะจิตให้เกิดขึ้นนี่อันหนึ่งมโนธาตุนะทีนี้มาลำดับนี้ต่อจากจักขุวิญญาณนี่วิปากมโนธาตุตอนนี้วิบากมโนธาตุไม่ใช่กิริยามโนธาตุจำนะคะ จำและทำความเข้าใจด้วย อันนี้ต้องท่านที่นักศึกษาแล้วใช่ไหมจะนึกออกใช่ไม่ใช่ ตอนนี้วิบากมโนธาตุได้แก่อะไร คุณสุศรี เออสามติชนะนะ ท่านก็ทำไว้ให้สะดวกเหมือนกันแหละ วิบากมโนธาตุก็ยังสัมปติชนะจิต คือ เกิดขึ้นรับอารมณ์จาก จักขุวิญญาณที่เห็นแล้วน่ะพระจักขุวิญญาณมีหน้าที่เห็นแล้วก็รับเอาอารมณ์เข้าไปไออารมณ์น่ะเหมือนกับเงาอ่ะ เงา ไม่ใช่เอาไอ้วัตถุนี้เข้าไปในใจนะ เนี่ยเอาเข้าไปในใจไม่ใช่เอาเงานี่แหละเข้าไป รูปของเงาเนี่ยเพราะว่าไอ้วัตถุคืออารมณ์เนี่ยยังตั้งอยู่มันจะต้องตั้งอยู่จนถึงสิบเจ็ดขณะ เพราะฉะนั้นในระหว่างสิบเจ็ดขณะนี้ยังไม่ดับเนี่ยไอ้จิตสัมปติชนะก็รับถ่ายทอดไปใช่ไหมรับถ่ายทอดไป ต่อไปจนกระทั่ง หมดอายุของอารมณ์ถึงตถาลัมพนะนี่พูดถึง อ่าอติมหันตารมณ์นะ นี่ก็จนกระทั่งหมด หมดทางละรูปรูปนั้นเข้าไป เข้าไปนะคือเงาเข้าไป เหมือนกับในกระจกนะคะที่มันดูดเข้าไปต้องถ่ายรูปเห็นไหม ตัวเราเข้าไปอยู่ในกล้องหรือเปล่า หรือว่าเงาของเรา ไอ้จักขุประสาทเนี่ยมันจิตของมันมีหน้าที่ดูด ดึงเอารูปมาสู่ มาสู่จากจักขุประสาทนี่ แล้วก็เพื่อเอาเงาจักขุวิญญาณที่ขึ้นมาน่ะอะไร รับไอ้เงาน่ะแต่เงานี่เป็นสีเหมือนโทรทัศน์สีน่ะ นั่นแหละเหมือนกันเลยเห็นนะคะในโทรทัศน์อ่ะ ไอ้ตัวคนเล่นมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นสักที นั่นมันก็เอาเงาไปเท่านั้น เนี่ย เหมือนกันจักขุวิญญาณก็อย่างเดียวกัน ก็รับเอาเงาเข้าไปสัมปติชนะนี่ก็รับเอาเงาเข้าไปส่งให้ ไปส่งให้ เนี่ย ก็กระทำรับรองไว้สำเร็จบังเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอีกหมดหน้าที่แล้วนะคะ ในลำดับนั้นหมดหน้าที่เพราะอะไรเพราะว่าวิปากะ วิปากะอเหตุกะวิปากาเหตุกะวิปาวิปากะ แต่ว่าน่ะ ทีนี้เขาเอาสระอาใส่ก็เป็นอะ สระอานี้เปลี่ยนเป็นอะนะคะวิ บากอเหตุกะ หรือวิปากะอเหตุกะ แปลอเหตุนะ เพราะว่าจิตนี้เป็น อเหตุกะจิตนี่ไม่มีเหตุใช่ไหม มโนธาตุ วิปากะ มโนธาตุยังสันติรณจิต คือกระทำให้ล่วงเสียซึ่งความสงสัยให้สำเร็จ พอรับมาแล้วใช่ไหมฮะพอรับมาแล้วจะ สัมสันติรณะก็เกิดขึ้นรับถ่ายเอาอารมณ์ที่สัมปติชนะมาส่งให้กับสันติรณะและสันติรณะก็ดับไปทีนี้ก็รับมา แล้วก็ดับไปในลำดับนั้น วิริยา อเหตุกะเหมือนกัน อเหตุกะกิริยามโนวิญญาณธาตุ ได้จากอะไรอันนี้ ฮะ ได้จากอะไร มโนทวาราวิชนะ ทางปัญจทวารนี่ ไม่ใช่มโนไม่ใช่มโนทวารนี่ ก็มโนวิญญาณธาตุก็ยังโวทัพนะจิตใช่ไหมฮะ เนี่ยยังความสงสัยให้สำเร็จหมายถึงว่า พอรับมา สัมปติชนะเอารูปร่างนี้ส่งให้ แล้วรู้ว่าอะไรสันตินะรู้ว่าอะไร รู้ว่ารูปเนี่ยเป็นรูปอะไร ถึงรู้ รูปผู้หญิงรูปผู้ชายหรือรูปใคร เนี่ยรู้ แต่ก็ไม่ใช่ยังไม่ใช่บัญญัตินะ แต่ก็รู้แล้วล่ะนะ รู้ชัดเจนแล้วก็ไป ส่งให้โวทัพนะ กิริยามโนวิญญาณธาตุก็ยังโวทัพนะจิตเนี่ยวิสุทธิมรรคเนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยเรียนอภิธรรมเลยนะคะยากที่สุดเลยที่จะเข้าใจได้เนี่ยพูดอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าถ้าคนที่ได้ ผ่านการศึกษาอภิธรรมมาแล้วก็รู้ว่าอ๋อนี่ขณะนี้หมายถึงตอนนั้นจิตนั้นและทำจิตอย่างนั้นมันติดต่อสืบเนื่องกันยังไงกว่าจะเห็นอารมณ์ครั้งหนึ่ง กว่าจะเห็นรูปครั้งหนึ่งกว่าจะได้ยินเสียงครั้งหนึ่งจิตน่ะทำงานไม่ใช่น้อยจะทำหน้าที่กันถ่ายทอดรับต่อหน้าที่กัน หลายอย่าง ถึงจะรู้ ว่าอะไรเป็นอะไรฮะ ขณะเมื่อเมื่อเมื่อมโนธาตุนะคะ มโนธาตุที่ทำโวทัพนะจิต กิริยานะคะกิริยาที่อเหตุกะมโนวิญญาณธาตุนั้น ก็ยะก็ยังโวทัพนะจิตจะทำให้กำหนดไว้ กำหนดไว้ได้ให้สำเร็จบังเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสำเร็จอะไรกำหนดไว้แล้วแน่นอนละแต่ว่าเป็นที่ตัดสินลงไปแน่นอนแล้วนะ ในลำดับนั้นชวนะจิตก็เสวยอารมณ์ ทีนี้จิตชวนะจิตก็ขึ้นเสพอารมณ์นั้นแต่ที่จริงน่ะรับ รับ รับอารมณ์ทุกทุกขณะไป แต่ว่า ทำไมถึง ไม่ใช้คำว่าเสพอารมณ์ ก็โดยมาก หรือคำว่าเสวยอารมณ์แปลว่ารับขณะเดียวขณะเดียวแล้วผ่านไปรับไปขณะเดียวใช่ไหมฮะ ยัง ยังไม่แน่นอนคล้ายๆกับว่า กินน้ำเข้าไปจิตหนึ่ง หรือหยดหนึ่งเนี่ย ยังไม่ทันกินเหมือนกันแต่ยังไม่ทันจะรู้เรื่องแน่นอนว่าอะไรมันเป็นอะไรมันดีมันชั่วยังไง มันหวานมันเค็มมันจืดมันกร่อยยังไม่ทันจะรู้ แต่นี้ พอ แต่ส่วนมโนทวารโวทวนะน่ะรู้แล้วใช่ไหมว่าอะไรก็ตัดสินลงไปแล้วกำหนดลงไปแล้วว่าเป็นอะไรทีนี้ชวนะจิตนั่นก็เกิดขึ้นแล้วทีนี้กิน ดื่มมากหน่อยนึงดื่มน้ำไหลอีก น้ำนั่นแหละดื่มอย่างเดียวแหละแล้วทำจิตอย่างเดียว ดื่มถึงเจ็ดขณะ เจ็ดครั้งในอารมณ์อย่างเดียวเหมือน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 กันหมดเลย เพราะงั้นท่านจึงเรียกว่าเสพหรืออาเสวนะอาเสวนะนี่แปลว่าบ่อยๆใช่ไหมคะ เสพบ่อยๆคนที่ไปติดต่อกันไปมาหาสู่กันบ่อยๆก็เรียกว่าอาเสวนะกันอาเสวนะเข้าไปอาเสวนากันพวกนั้นพวกนี้อะไรต่ออะไร เนี่ยแปลว่าไปพบหากันบ่อยๆเพราะฉะนั้นวิถีชวนะจิตเนี่ยท่านเรียกว่าอาเสวนะหรือเสพอารมณ์เสวยอารมณ์ใช่ไหมคะ แปลว่ามากละชื่อว่ากินได้ทีแรกก็เหมือนก็กินเหมือนกันแหละแต่ก็ไม่ไม่รู้สึกเหมือนไม่ได้กินอย่างนี้ แปลว่าไม่อิ่มละว่างั้นเถอะ นี่ จิตก็เสวยอารมณ์ นี่สำรวมและไม่สำรวมตกพอถึงชวนะนี่นะสำรวมและไม่ได้สำรวม ก็มิได้มีในภวังค์ทั้งปวงท่านบอกอย่างนั้นในภวังค์ก็ไม่มีนะ ในจักขุก็ไม่มีและมิได้มีในสมัยแห่งวิถีจิต นะ มีอาวัชนะจิตเป็นอาทิแปลว่าตั้งแต่ภวังค์ไปจนกระทั่งถึงอาวัชนะจิตใช่ไหม ไม่มีการสำรวมไม่สำรวมไม่ดีเพราะว่าเจตสิก ที่มีสติสัมปชัญญะไม่มีในอเหตุกะอเหตุกะอย่างมาก ก็ ต้องมีเจตสิกประกอบอย่างมากก็มีสิบสองอยู่ดวงเดียวคือหสิตุปาทะเท่านั้นนอกจากนั้นก็ สิบเจ็ดแล้วก็สิบแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไม่มี ไม่มีมีแต่อัญญสมนาเท่านั้นการสำรวมและไม่สำรวมนี่จะต้องประกอบด้วยโสภณเจตสิกคือสติและปัญญา ท่านจึงบอกว่าในที่นั้นน่ะไม่มีใช่ไหมคะ เนี่ย เมื่อขณะชวนะวิถีจิตเสวยอารมณ์นั้นนี่ตอนเนี้ยตอนที่ถึงชวนะเนี่ยนี่ ถ้าว่าทุศีล ทุก็ทุตรงเนี้ย คนที่ศีลจะขาดก็ขาดตรงเนี้ยตรงชวนะนี่แหละ ถ้าว่าทุศีลคือหาศีลไม่ได้และมีสติอันหลงลืม และอญาณคืออวิชชา และ อขันติไม่พอใจนี่จะเกิดตรงนี้ ศีลก็ขาดตรงนี้ใช่ไหมคะ หลงลืมปราศจากสติก็ปราศจากตรงนี้ตรงชวนะนี่ถ้าชวนะนี่ไม่ประกอบด้วยสติก็ การสังวรก็ไม่มีตาเห็นรูปก็ไม่ไม่ชื่อว่าสำรวม ถ้าประกอบชวนะประกอบด้วยสติ ตาเห็นรูปก็ชื่อว่าสำรวมในจักขุ จักขุนทรีย์สำรวมทางตาได้ยินเสียงก็ชื่อว่าโสตินทรีย์คือสำรวมทาง หูอย่างนี้ถ้าชวนะนี่ไม่มีแล้ว คำว่าสำรวมจะไม่มี ก็มีอวิชชา อวิชชาจะเกิดก็เกิดตรงนี้ความหลงลืมจะเกิดก็เกิดตรงนี้ นี่นะคะศีลจะขาดก็ตรงนี้โลภจะเกิดก็ตรงนี้ โกรธจะเกิดก็ตรงนี้แปลว่าเมื่อโลภเกิดขึ้นตรงนี้ศีลก็ขาด ไอ้ศีลก็ไม่มีเกิดไม่ได้ใช่ไหมการสำรวมสังวรในศีลก็ไม่มีโกรธเกิดขึ้น ก็ไม่ได้ศีลก็ไม่มีเพราะว่าอะไรพอปวดยุงกัดนี่โมโหแล้วใช่ไหม ไม่พอใจแล้วยุงกัด พอโทสะมันเกิดไปแล้วการสำรวมอินทรีย์น่ะศีลน่ะจะเอาไว้ได้ยังไง ศีลและหิริโอตตัปปะนี่เกิดไม่ได้ เมื่อเกิดไม่ได้ก็เป็นอันว่าขาดการสำรวมก็ทุศีลก็เกิด ก็ตบ ยุงเปรี้ยงลงไปสมมุติไว้นะ เนี่ย ก็เลยศีลก็ขาดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดร่วมกันไม่ได้มันต้องเกิดคนละคราว และสภาวะเกียจคร้าน ไม่อดทนก็เกิดตรงนี้ขี้เกียจก็เกิดตรงนี้อดทนก็เกิดตรงนี้ค่ะ บางเกิดก็บางเกิดมีในจิตสันดานแล้ว ก็เกิดมีเนี่ยเกิดมีในชวนะนี่ชื่อว่ามีในจิตสันดานแล้วองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคก็ตรัส พระสัทธรรมเทศนาว่าพระภิกษุนั้นไม่สำรวมในจักขุนสีเห็นไหมพอปราศจากสติตรงนี้แล้วก็ชื่อว่าไม่สำรวมแล้วถ้าไม่สำรวมแล้วความพอใจไม่พอใจ ก็เกิดขึ้นได้ในชวนะนั้น องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคจึงตรัสพระสัทธรรมเทศนาว่าภิกษุนั้นไม่สำรวมในจักขุนสีนะคะ มีคำปุจฉาถามว่ากัสมาการณาเหตุดังลือองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคจึงตรัสเรียกพระภิกษุนั้นว่าไม่สำรวมในจักขุนสีก็ตั้งปัญหาถามขึ้นว่าเหตุใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสว่าภิกษุนั้นไม่สำรวม ตามตามที่ว่าถ้าวิถีจิตของภิกษุนั้นเดินอย่างนี้นะเดินมาอย่างนี้พอถึงชาวนะแล้ว ไม่มีสติประกอบด้วยสติสัมปชัญญะก็ชื่อว่าไม่สำรวมนะคะ มีคำอาจารย์วิสัชนาว่าตัดสมิงสติ ทวารัมปิอคุตตัง ในเมื่อ เหตุทั้งปวง มีภาวะทุศีลเป็นอาทิในเมื่อเหตุทั้งปวงคืออกุศลเนี่ยจะเป็นเหตุให้ทุศีลเป็นต้นนะฮะ บังเกิดแก่พระภิกษุนั้นแล้ว ภิกษุนั้นก็มิได้รักษาทวารมิได้รักษาทวังมิได้รักษาวิถีจิตทั้งหลายมีอาวัชนะวิถีจิตเป็นอาทิ เหตุใด เหตุดังนั้นองค์พระผู้ทรงพระภาค จึงตรัสเรียกพระภิกษุนั้น ชื่อว่าไม่สำรวมในจักขุนสี นะ เนี่ยเพราะไม่มีขาดสติสัมปชัญญะในชวนะนั้น มีอุปมา เปรียบเทียบในอธิการในนี้ว่า คณะเรจตูสุทวาเรสุอสังวุตเตสุ ประตูเมืองทั้งสี่ประตูท่านอุปมาเหมือนเมืองมีอยู่สี่ประตูทวารทวารทางประตูที่จะเข้าเมืองน่ะมีอยู่สี่สี่แห่งนะคะสี่ทิศเหมือน ผู้รักษาทวารหาได้เปิดไม่ มนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในพระนครต่างคนก็ต่างรักษาแต่บ้านเรือนของตน เอ้ยไม่ปิดไม่ปิดขอโทษนะคะผู้รักษาทวารหาได้ปิดไม่ มนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในพระนครต่างคนก็ต่างรักษาบ้านเรือนของตนเพราะว่าประตูเมืองเขาไม่ได้ปิด นะทีนี้เราก็พยายามปิดประตูบ้านเรือนของตัว ปิดประตูเรือน ปิดประตูซุ้มปิดประตูห้องไว้ให้ดีโดยแท้ ในเมื่อประการฉะนั้นมีแล ห้องเรือนอันเป็นที่อยู่ของมนุษย์ทั้งปวงที่ปิดนั้น ก็เหมือนไม่ได้ปิดไม่ได้รักษา นี่ไง ประตูเมืองเปิดไว้แต่ว่าปิดประตูบ้านประตูเรือนปิดหน้าต่างปิดอะไรก็แล้วแต่ ไม่ชื่อว่าปิดท่านก็ชื่อ ท่านบอกว่าไม่ชื่อว่าปิดทั้งๆที่ปิดประตูเรือนแล้วก็ไม่ชื่อว่าปิดนะคะแท้จริงโจรทั้งหลายเข้าไปโดยประตูเมืองทั้งสี่ ที่มิได้ปิด ปรารถนาจะกระทำกิจอันใดอย่างไรก็ยังไม่พ้น ไอ้โจรก็เข้าปล้นบ้านได้อยู่นั่นเอง อาศัยประตูเมืองเปิดไว้เพราะงั้นถึงจะปิดประตู หน้าต่างอะไรต่ออะไรบ้านเรือนก็ตามแต่ว่าหาได้พ้นจาก ที่จะโจรมากระทำการปล้นบ้านได้ไหม จึงชื่อว่าไม่ได้ปิดนี่เพราะว่าปิดแล้วก็กันโจรไม่ได้ท่านก็ชื่อว่าไม่ได้ปิดนี่อุปมานะคะ แล้วก็ ก็กระพวกโจรก็มากระทำกิจอันนั้นได้ดังความปรารถนาเสยยถาอันนี้แหละมีอุปมาฉันใดก็มีอุปมาเหมือนทุศีล กรรม เป็นอาทิบังเกิดขึ้นแล้วภิกษุนั้นก็ตั้งใจอยู่ในอะ อยู่ในอะไรอะอสังวร เมื่ออสังวรมีแล้วก็ชื่อว่าไม่รักษาทวาร เห็นไหมฮะ แปลว่า อยู่ในห้องเรือนเนี่ยไม่ออกไปเลยไม่ออกไปพบปะใครที่ไหนหมดทั้งนั้นแหละ ทีนี้ ก็แปลว่าไม่มีไม่มีปัจจัยใช่ไหมก็ไม่ไม่มีปัจจัยที่จะให้เรารักหรือเราโกรธได้ เราเข้าใจงั้นเพราะงั้นอยู่ไม่ติดต่อกับใครอะไรแต่อย่างนี้แต่ว่า ถึงอย่างนั้นก็จริงอยู่ไอ้ภายนอกล่ะห้ามอารมณ์ภายนอกได้แต่ไอ้ในใจของตัว ความรักความ ไม่พอใจอ่ะก็ยังเกิดขึ้นได้ในใจถึงแม้จะอยู่ในห้องคนเดียวก็ยังเกิดได้นี่ เพราะฉะนั้นก็ชื่อว่าไม่ปิดเหมือนกันไอ้โจรไอ้โจรในที่นี้หมายถึงกิเลสความโลภความโกรธความหลงก็ยังเข้าปล้นจิตใจได้อยู่ ท่านจึงว่าเหมือนไม่ได้ปิดเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ได้สำรวมตา สำรวมหูไม่ได้สำรวม นี่เหมือนกับประตูเมืองเปิดไว้ หรือเปิดประตูรั้วไว้นะฮะ นี่ ภิกษุนั้นก็ตั้งอยู่ในอสังวรใช่ไหมคะก็ชื่อว่าไม่รักษาทวารไม่รักษาภวังค์ไม่รักษาวิถีทั้งปวงไม่รักษาตลอดทั้งแถวเลย ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีการสำรวมกงชาวนะ ไม่รักษาวิถีจิตทั้งปวงมีอาชอาวัชนะวิถีเป็นประธานก็มีอุปมาเหมือนดังนั้น อันหนึ่งเมื่อธรรมทั้งหลายมีศีลเป็นต้น บริบูรณ์บังเกิดพร้อมอยู่แล้วภิกษุนั้นก็ได้ชื่อว่ารักษาทวารรักษาภวังค์รักษาวิถีจิตทั้งปวงมีอาวัชนะวิถีเป็นอาทิมีคำอุปมาว่าประตูนครทั้งสี่ประตูปิดดีแล้ว แปลว่าประตูเมืองปิดมั่นคงแล้ว ผู้ร้ายหรือคนที่อยู่นอกเมืองอ่ะ เข้าไม่ได้แล้วนะคะ ประตูเรือนประตูซุ้มประตูห้องเรือน มิได้ปิด ไม่ต้องปิดก็ได้ ก็ชื่อว่าปิดไว้แล้วแท้จริงแปลว่าสังวรตาหูเนี่ย ท่านี้ แปลว่าปิดไว้ดีแล้วประตูดีแล้วถึงแม้ใจเนี่ย จะไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมฮะ ก็ชื่อว่าปิด เพราะอะไรไอ้อภิชฌาและโทมนัสเกิดขึ้นไม่ได้ในขณะเห็นขณะได้ยิน อภิชฌาโทมนัสก็ไม่เกิดขึ้นทำลายจิตใจ นี่ ศีลก็ไม่ล่วงเวลานั้น ทุกอย่างการทุศีลก็เกิดขึ้นไม่ได้ นี่ก็ชื่อว่าปิด แล้วโดยแท้จริงนะคะ แล้วเมื่อประตูเมืองปิดแล้วโจรทั้งหลายก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าประทุษร้ายได้ถึงประตูเรือนไม่ปิดก็ได้ ก็ก็เข้าไม่ได้เพราะประตูเมืองเขาปิดแล้วนะ ยะถา อันนี้แหละมีอุปมาฉันใดก็มีอุปมาเหมือนธรรมทั้งหลายคือศีลและสติและปัญญาและขันติและความเพียรบังเกิดขึ้นในชวนะวิถีจิตแล้วทวารและทวังแปลว่าวิถีอื่นเกิดไม่ได้จะเกิดได้เฉพาะชวนะเท่านั้นนะความสำรวมหรือไม่สำรวมแต่ก็ชื่อว่าสำรวมทั้งหมดถ้าวิถีชวนะนั้น มีการสำรวมมีสติและไม่ชัญญะแล้วก็ชื่อว่าสำรวมทั้งวิถีอ่า ก็สำรวมแล้ว ทวารทวังวิถีจิตทั้งหลายมีอาวัชนะวิถีเป็นอาทิ ก็ได้ชื่อว่ารักษาไว้แล้ว เหตุอันใดเหตุดังนั้น ครั้นธรรมทั้งปวงมีมีทุศีลธรรมเป็นอาทิบังเกิดขึ้นในขณะชวนะแล้วองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคก็ตรัสเรียกชื่อว่าสังวรในจักขุนทรีย์ สังวรในโสตินทรีย์และฆานินทรีย์เป็นอาทินั้น อันมีในบทพระบาลี คำกล่าวว่าโสเตนะสัทธังสุตวาเป็นประธาน ก็มีใน มีในดุจเดียวกัน ดังวิสัชนามาในจักขุนทรีย์นี่นะอันนี้ท่านยกโสเตนะนะคะ คือเมื่อกี้นี้ท่านอธิบายสังวรทางตาแต่ตอนนี้น่ะ โสเตนะสัทธังสุตวา ยกหูขึ้นมาเป็นประธานใช่ไหมแต่ก็มีในดุจเดียวกันกับ กับทางจักขุที่อธิบายมาแล้ว วิถีทางจักขุมีการสำรวมตรงไหนแล้วก็ทาง หูทางได้ยินก็ต้องสำรวมตรงนั้นเหมือนกัน มีในยดุจเดียวกันดังวิสัชนาในจักขุน สี่สังวรนี้ แปลว่าวิธีสำรวมสังวรอย่างเดียวกันชั่วจะเปลี่ยนทวารทางตามาเป็นทางหูแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนรูปมาเป็นเสียงนั้นแต่ว่าจิตต้องทำงานอย่างเดียวกัน